ครับสำหรับการคัดค้านพรบนิรโทษกรรมตอนนี้ซึ่งเป็นกระแสที่ fever มากในสังคมโดยนิสิตนักศึกษาออกมาเคลื่อนไหวกันแทบทุกสถาบันนะครับสำหรับส่วนตัวของผมนั้นนะครับไม่ได้โฟกัสไปแต่เฉพาะประเด็นเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันแต่หากไปดูเนื้อหาสาระของพรบนิรโทษกรรมฉบับดังกล่าวนะครับได้ครอบคลุมความผิดทั่วทุกความผิดที่เกี่ยวเนื่องกับการเมืองจนเลยเถิดอย่างที่เรียกว่าสุดซอยนะครับไม่ว่าจะเป็นความผิดฐานการฆ่าคนตาย ความผิดอาญาร้ายแรงเช่นการเผาการทำร้ายร่างกาย การฆาตกรรมรวมไปถึงการสั่งสลายการชุมนุม ซึ่งเกิดขึ้นก่อนรัฐประหาร เช่นกรณีตากใบและกือเซะสิ่งเหล่านี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าเราต้องการที่จะ set zero โดยที่ไม่ได้แสวงหาความจริง การที่จะนำไปสู่การปรองดองเราต้องแสวงหาความจริงก่อน แต่พรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ เราได้ยุติการแสวงหาความจริง และพยายามที่จะซุกขยะไว้ใต้พรม รังแต่ที่จะรอให้เกิดเป็นระเบิดเวลาที่จะปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้จึงไม่ใช่ เหตุผลที่จะมานำไปสู่การปรองดอง แต่กลับเสมือนกับระเบิดที่ซุกเอาไว้ใต้ดินพร้อมที่จะระเบิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และตอนนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าระเบิดได้ทำงานแล้ว ถ้าหากไม่ถอนออกไป เราจะพบกับวิกฤตการเมืองครั้งใหม่อย่างแน่นอนครับ